จริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเซตผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหนียวแล้วมันก็รู้สึกไม่สบายอะ่ะเหมือนถ้าเราเซตผมหนักๆเวลาจะพิงจะนั่งจะนอนอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกเดี๋ยวเสียทรงเดี๋ยวแบบชอบแบบสบายๆมากกว่าแล้วตอนนี้เซตทำไมก็เวลาทํางานถ่ายคลิปอะไรเงี้ยก็จะเซตผมหลายๆคนอะ่ะเวลาเซตก็จะใช้แว็กอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเหมือนกันทุกคนเพียงแต่ว่าแว็กอะ่ะบางทีมันไม่อยู่แล้วเราก็เลยไปหาไอเทมที่รู้สึกว่าทําให้ผมมันอยู่นานโดยที่แบบให้มันชี้อย่างนี้ตลอดอะ่ะชี้ไปถึง แข็งเหรอหรืออะไรเออ,เอ,อนั่นแหละคือให้มันอยู่ทรงอ่ะจริงๆก็มีพวกสเปรย์นะที่ฉีดแล้วให้มันอยู่ทรงอ่ะแต่จริงๆริง,รง,รง,รงมันเอาไม่อยู่<า>ก็เลยไปเจอตัวนี้มาถามเพื่อนคนนึงมาเขาก็แนะนําตัวนี้ Got to be glue ตัวนี้ขวดสีเหลืองแบบนี้เลยคือมันดียังไงนะคือมันยึดเอาอยู่เลยไงก็คือแบบเหมือนพวกทรงเกาหลีที่มันแบบออกมาด้านหน้าแล้วทรงมันแบบโดนลมพัดย,ยัยงไงมันก็อยู่แบบนั้นนะพูดไปไม่เคยทําเลยตรงนั้นนั่นแหละแต่ว่าเออมันเวิร์กก็เลยอยากเอามาแชร์ว่าลองเอาไปใช้กันดูผีดแค่แบบตรงที่เราอยากให้มัันนนแแขข็็งงงจิอะะตมมากเลย แข็งแบบแข็งมากๆเราล้างออกยากปะไม่ยากก็ใช้งานปกติเลยแบบความแข็งเนี่ย Screaming Hold เบอร์6เลยสุดๆเขาบอกว่านานถึง72ชั่วโมง <c oughs> ไม่ต้องอาบน้ำสีวันก็ยังอยู่เหมือนเดิม